ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท S&S Media จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ ปุ๋ยออร์แกนิก TPI บริษัทโคเรีย LED and Equipment จำกัด เครือสหพัฒน์คนดีสินค้าดีสังคมดี
เวที คนเก่ง
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆโรงเรียนระยองวิทยาคมจังหวัดระยองผู้ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการในรายการเวทีคนเก่งประจำปีพุทธศักราช 2558 โอกาสนี้ผู้ชนะเลิศเข้ารับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตเมื่อเร็วๆนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเวทีคนเก่งครับเวทีการแข่งขันตอบคำถามของน้องระดับมัธยมศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับตอนนี้เป็นช่วงของการเข้าสู่หาตัวแทนแต่ละสายแล้วนะครับหลังจากที่แข่งขันกันมาเกือบตลอดทั้งปีครับได้2ทีมที่มีคะแนนนำของแต่ละสาย4สายด้วยกันซึ่งวันนี้ครับจะเอา2ทีมคะแนนนำของสายที่1มาพบกันเพื่อหาผู้ชนะและจะเป็นตัวแทนของสายที่1เข้าไปพบกับสายอื่นๆต่อไปนะครับ2ทีมวันนี้ของสายที่1มาจากโรงเรียนไหนจังหวัดอะไรไปพบกันได้เลยครับ คู่หูสมองดีจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์พกความมั่นใจมาเต็มที่เพื่อมาฟาดฟันความรู้กับ2คนเก่งจากโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีโรงเรียนใดจะเป็นแชมป์สายที่1ตามไปเชียร์กันเลย ช่วงร้อยเรื่องรอบโลก สนับสนุนโดย เครือสหพัฒน์คนดีสินค้าดีสังคมดี 4M Multimedia โทร 02-539-7115-9 บขส.นั่งเพลินเดินทางปลอดภัยโทร 1490 กติกาในรอบนี้ยังคงเหมือนเดิมครับมีคำถามชุดละ3ข้อซึ่งแต่ละทีมจะต้องจับฉลากเลือกไปนะครับและแต่ละข้อนั้นจะมี3ตัวเลือกให้ได้เลือกตอบกันมีเวลา15วินาทีในการตอบครับตอบถูกข้อละ50คะแนนครับถ้าถูกทั้ง3ข้อครับนอกจาก150แล้วยังมีโบนัสพิเศษให้อีก30จะกลายเป็น180คะแนนครับและทีมที่จะได้ตอบก่อนนะครับคือโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัยครับเป็นไงฮะ ผ่านการแข่งขันไปแล้วน่าจะรู้กติกาเป็นอย่างดีไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วใช่ไหมวงศกร
ครับ
สบายมากแพรวาตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะข้อที่1ครับ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเป็นหลักธรรมในข้อใด 1. อิทธิบาท 4 2. พรหมวิหาร 4 3. อริยสัจ 4 ข้อไหนครับ
ข้อ1ครับ
ข้อ 1 คือ
อิทธิบาท4ครับ
มั่นใจไหมครับวงศกร มั่นใจด้วยนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
อิทธิบาท 4 เป็นคุณธรรมนำไปสู่ความสำเร็จนะครับพรหมวิหาร 4 ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นคุณธรรมอันประเสริฐนะครับอริยสัจ 4 คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคซึ่งเป็นหนทางดับทุกข์นะครับความจริงอันประเสริฐ 4 ประการนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับข้อแรก50คะแนนครับข้อ 2 ครับสำนวนในข้อใดมีความหมายว่า พูดจนผู้ฟังคล้อยตาม 1. พูดเป็นต่อยหอย 2. พูดจนลิงหลับ 3. พูดคล่องเป็นล่องน้ำข้อไหนครับ
ข้อ3ครับ
ตอบข้อ 3 คือ
พูดคล่องเป็นร่องน้ำ
พูด คล่อง ทำไมเลือกข้อนี้เหมือนกันครับแพรวาก็เลือกข้อ 3น่าจะใช่นะงั้นเลือกข้อ
คิดว่าน่าจะใช่
3 เป็นคำตอบที่ ผิดครับ ไม่ใช่ข้อ 3 ครับ เป็นข้อ 2 ครับคือพูดจนลิงหลับ พูดจนลิงหลับนี่คือพูดจนแบบคล้อยตามเอ๊ะทำไมลิงหลับแล้วแปลว่าคล้อยตามอ่ะมาดูข้ออื่นนะฮะที่เราเลือกไปพูดคล่องเป็นล่องน้ำหมายถึงพูดได้ไม่ติดขัดเลย นะครับความหมายจริงๆพูดคล่องเป็นล่องน้ำคือพูดลื่นปื๊ดเลยนะครับไม่มีสะดุดไม่มีติดอะไรเลยอันนี้พูดคล่องเป็นล่องน้ำพูดเป็นต่อยหอยหมายถึงพูดช็อตช็อตช็อตไม่หยุดปากนะฮะอันนี้คือความหมายในสำนวนไทยนะครับทั้ง3ข้อเกี่ยวกับการพูด ไม่ถูกนะข้อ2นะครับข้อ3เพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพลงแรกคือเพลงใดครับ 1. ใกล้รุ่ง 2. สายฝน 3. แสงเทียน ข้อไหนครับ
ข้อ3ครับ
คือ
แสงเทียนครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจด้วยนะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
พระองค์ท่านพระราชนิพนธ์บทเพลงไว้กว่า 40 บทเพลงนะครับซึ่งเป็นเพลงที่เราน่าจะได้เรียนแล้วก็ร้องกันได้ใช่ไหม การแข่งขันในรอบแรกนี้กรรณสูตศึกษาลัยถูก 2 ข้อนะครับ100 คะแนนครับ
เวที คนเก่ง
ฝั่งโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะยืนยิ้มรออยู่เลยพีรพลพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ตั้งสติดีๆนะครับ ข้อ 1 ครับ พุทธศักราชเริ่มนับก่อนคริสตศักราชกี่ปี 1. 453 ปี 2. 534 ปี 3. 543 ปีข้อไหนครับ
ข้อ 3 ครับ
ข้อ 3 ค่ะ
ข้อ 3 นะฮะ543 ปีมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะครับถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
ปีพุทธศักราชเริ่มนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานนะฮะ ส่วนคริสตศักราชเริ่มตั้งแต่ปีที่พระเยซูประสูติ ซึ่งเวลาเทียบศักราชให้เอาพุทธศักราชตั้งลบด้วย 543 จะได้ปีคริสตศักราชนะฮะ หรือถ้าตั้งคริสตศักราชก็ 543 ไปบวกจะได้พุทธศักราชนะครับ อันนี้เป็นหลักง่ายๆที่เราท่องที่เรารู้กัน ข้อ 2 ครับ ภาพถ่ายของพระมหากษัตริย์ใช้คำราชาศัพท์ว่าอย่างไร 1. พระบรมสาธิสลักษณ์ 2. พระบรมฉายาลักษณ์ 3. พระฉายาสาธิสลักษณ์
ข้อ2ค่ะ
ตอบข้อ 2 นะครับ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจเลยนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เป็นความหมายของภาพถ่ายพระมหากษัตริย์ ส่วนพระบรมสาธิสลักษณ์และพระฉายาสาธิสลักษณ์หมายถึงภาพเขียนเหมือนองค์จริง ใช้เฉพาะกับพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะฮะถูกไป 2 ข้อแล้วครับ ข้อ 3 นี้ถ้าถูกเป็น 180 คะแนนนะฮะ ข้อ 3 แม่น้ำวิปโยคคือฉายาของแม่น้ำใด 1. แม่น้ำฮวงโห 2. แม่น้ำแยงซีเกียง 3. แม่น้ำสารวิน ข้อไหนครับ
ข้อ1ค่ะ
ข้อ 1 นะครับคือแม่น้ำ
แม่น้ำฮวงโหครับ
ฮวงโหนะฮะเช่นเดียวกันส่งสัญญาณนิ้วตรงกันนะฮะแม่น้ำฮวงโหเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
แม่น้ำฮวงโหนั้นเกิดอุทกภัยหลายครั้งครับซึ่งแต่ละครั้งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนเป็นอันมากจึงได้รับฉายาว่าแม่น้ำวิปโยคนะฮะถูกต้องครับมาดูสรุปคะแนนทั้งสองทีมหลังจากแข่งขันรอบแรกจบไปแล้วนะครับทีมสีแดงครับโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีมี100คะแนน
เวที คนเก่ง
โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์180คะแนนเต็มเลยนะฮะ
เวที คนเก่ง
ตอนนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกับช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาด สนับสนุนโดย ปุ๋ยออร์แกนิก TPI ช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดคำถามจากรูปภาพครับช่วงนี้น้องๆจะได้เลือก2ภาพเช่นเคยนะครับโดยสลับกันเลือกทีมที่มีคะแนนนำจะได้เลือกก่อนเลือกแล้วมีเวลา15วินาทีครับตอบถูก80คะแนนไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่ได้เลือกภาพก็จะมีโอกาสขโมยคะแนน80คะแนนนี้ไปฮะรอบที่ผ่านมาครับทีมสีเขียวมีคะแนนนำครับประโคนชัยพิทยาคมเลือกภาพไหนครับ
สหกรุ๊ปค่ะ
สหกรุ๊ปเครือสหพัฒน์คนดีสินค้าดีสังคมดีมาดูภาพกันครับ นี่คือเครื่องปั้นดินเผาสุโขทัยหรือสังคโลกที่มีความสวยงามประณีตลวดลายเนี่ยจะโดดเด่นเฉพาะตัวนะฮะดูแล้วแต่ละชิ้นก็จะไม่เหมือนกันเป๊ะๆเพราะเขียนด้วยมือนะครับคำถามครับ เครื่องปั้นดินเผาที่มีการเคลือบสีเขียวมีชื่อว่าอะไรครับ
เบญจรงค์ค่ะ
ตอบเบญจรงค์เลยนะฮะแต่ว่าถามสีเขียวสีเดียวนะฮะ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ โอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับกรรณสูตศึกษาลัยครับ
ศิลาดลครับ
อะไรนะครับ
ศิลาดลครับ
ศิลาดล มั่นใจไหม
50 50
50 50ทำไมตอบศิลาดลเอามาจากไหนยังไงไปเห็นไปอ่านมาจากไหนหรือเปล่า
เคยอ่านเจอครับเป็นเครื่องปั้นดินเผาทางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ศิลาดลคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
ศิลาดลนะครับหรือเซลาดอนเป็นเครื่องปั้นดินเผาเนื้อแกร่งเช่น stoneware และ porcelain ที่เคลือบด้วยน้ำเคลือบสีเขียวอ่อนเขียวอมฟ้าหรือเขียวอมเทามักมีรอยรานปรากฏอยู่ในผิวเคลือบเสมอคือถ้าไปดูที่ผิวเนี่ยเหมือนจะเป็นรอยแตกแตกแตกอย่างนั้นฮะแต่จริงๆไม่ได้แตกไปถึงเนื้อข้างในนะครับเป็นแตกหรือรอยลานตรง ผิวเคลือบเท่านั้นและเรียกว่าศิลาดลหรือเซลาดอนถูกต้องนะครับ คะแนนตอนนี้พอขโมยมาได้นี่กลายเป็น180คะแนนเท่ากันแล้วฮะและเลือกภาพต่อไปด้วยครับกรรณสูตศึกษาลัยครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยมาดูภาพกันครับ ที่เห็นนี่คือวิถีชีวิตของชาวสมุทรสาครซึ่งส่วนใหญ่ทำประมงนะฮะ คำถามครับ แม่น้ำใดเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่สุดของจังหวัดสมุทรสาครครับ
แม่น้ำท่าจีนครับ
ตอบแบบโดยไม่ต้องปรึกษาไม่ต้องนึกว่าอะไรอยู่ตรงไหนทำไมฮะ
คือแม่น้ำท่าจีนก็ผ่านจังหวัดสุพรรณด้วยครับ
แม่น้ำท่าจีนมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ดี
80ครับ
80เลยนะฮะเอาไป80คะแนนถูกต้อง
คนเก่ง
แม่น้ำท่าจีนนะครับเป็นแม่น้ำที่มีต้นน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทไหลผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ไหลลงสู่อ่าวไทยที่ตำบลท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครครับทำให้ชาวบ้านทำประมงเป็นอาชีพหลักและที่นี่ก็มีสะพานปลาที่ใหญ่และทันสมัยด้วยเป็นศูนย์กลางการค้าขายปลาและอาหารทะเลที่มีชื่อเสียงด้วยภาพต่อไปครับประโคนชัยพิทยาคมเลือกภาพและต้องพยายามทำคะแนนเพื่อตีเสมอนะฮะภาพไหนดีครับ
ปุ๋ยออร์แกนิก TPI ค่ะ
ปุ๋ยออร์แกนิก TPI มาดูภาพกันครับ ที่เห็นนี่คือด่านตรวจคนเข้าเมืองคลองใหญ่อยู่ที่บ้านหาดเล็กจังหวัดตราดครับนักท่องเที่ยวสามารถข้ามไปยังประเทศกัมพูชาได้จากจุดนี้ คำถามครับ เทือกเขาใดเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาครับ
เทือกเขาบรรทัดค่ะ
เทือกเขาบรรทัดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
บ้านหาดเล็กเป็นสุดชายแดนตะวันออกที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชาครับจุดนี้นักท่องเที่ยวสามารถข้ามไปยังเกาะกงได้และบริเวณนี้ยังมีตลาดชายแดนไว้สำหรับซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันระหว่างไทยกับกัมพูชานะและภาพสุดท้ายครับ ก็จะเป็นการสู่ศึกษาลัยที่จะได้ตอบเพื่อจะทำคะแนนทิ้งห่างไปนะครับคะแนนของน้องโพสไมล์อร่อยโดนใจได้ไฟเบอร์มาดูภาพกันครับ ที่เห็นแบบนี้นะครับเป็นภาพป่าหิน ดูแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าอยู่ต่างประเทศนะฮะ อาจจะเป็นคุนหมิงจีนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับนี่เป็นคุนหมิงเมืองไทยครับอยู่ที่จังหวัดเลยนี่เอง มาถึงคำถามนะครับคำถามถามง่ายๆเลยว่า คุนหมิง เมืองเลยเนี่ย คือที่ใดครับ
ภูป่าเปาะครับ
อะไรนะฮะ
ภูป่าเปาะครับ
ภูป่าเปาะเอาชื่อนี้มาจากไหน
เคยอ่านเจอครับ
เคยอ่านเจอมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
50/50
50-50 นะครับภูป่าเปาะเป็นคำตอบที่ถ้าถูกในคะแนนทิ้งห่างเลยนะคำตอบที่ ผิดครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ภูป่าเปาะฮะ อาจจะอ่านมาผิดนะฮะหรือจำมาผิดนิดนึงโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับประโคนชัยพิทยาคมครับ คุนหมิงเมืองเลยคือที่ใดครับ
สวนผาหินงามครับ
อะไรนะฮะ
สวนผาหินงาม
สวนผาหินงามไม่ใช่ภูไม่ใช่อะไรเลยเหรอ เป็นสวนเหรอ เป็นคำตอบที่ ผิดครับสวนผาหินงามไม่ใช่นะครับแต่เป็นสวนหินผางามครับจำสลับนิดเดียวเองสวนหินผางามครับเป็นแนวผาหินปูนสูงใหญ่ทอดตัวเป็นแนวยาวโดดเด่นท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีครับภายในมีทางเดินสลับซับซ้อนดูลึกลับตื่นเต้นเหมือนผจญภัยอยู่เขาวงกตบางช่วงอาจต้องปีนป่ายเพิงหินหรืออาจต้องมุดลอดโพรงถ้ำเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผจญภัยครับอย่าพลาดไปชมความสวยงามอลังการของธรรมชาติที่สวยงามที่สวนหินผางาม จังหวัดเลยครับ ถ้าไปสวนผาหินงามอาจจะต้องที่อื่นนะฮะอันนี้สวนหินผางามนะฮะสลับนิดเดียวเองแต่ถูกต้องคือสวนหินผางามนะครับภาพนี้ไม่มีทีมใดได้คะแนนครับคะแนน2ทีมก็เลยเท่ากันที่260คะแนนในรอบนี้
เวที คนเก่ง
ซึ่งต้องลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับกับคำถามภาษาอังกฤษว่าใครจะทำคะแนนได้มากกว่ากันเหมือนเป็นรอบตัดสินแชมป์เลยนะครับตัดสินด้วยภาษาอังกฤษแต่ตอนนี้ครับเราพักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูเอ English Quiz มาแล้วนะครับครูเอพัชรีรักษาวงศ์ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะเพราะว่าคะแนนเนี่ยเท่ากันเลย
ครับ เท่ากันเลยฮะ
นี่คือรอบตัดสินแล้วล่ะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าใครจะเขียนคำภาษาอังกฤษได้ถูกต้องและแปลเป็นไทยได้ถูกทั้งหมดนะครับได้มากกว่ากัน
ค่ะ
รวมถึง bonus word ด้วยนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นเรามาฟังกติกากัน
ครับ ครับ6ตัวอักษรที่เดี๋ยวครูเอ๋จะให้กับน้องๆนะครับให้เลือกมาอย่างน้อยคือ4ตัวอักษรขึ้นไป4 5 หรือ 6 มาเขียนเป็นคำภาษาอังกฤษสะกดให้ถูกต้องและเขียนคำแปลภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยได้คำละ20คะแนนครับแต่ถ้าเลือก6ตัวอักษรมาเขียนเพิ่มมาอีก50คำนั้นจะเป็น70คะแนน
ค่ะ
ในเวลา1นาทีครึ่งครับ
ค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วหรือไม่ที่จะมาดูกันนะคะว่า 6 ตัวอักษรนั้นมีอะไรบ้าง พร้อมไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ
อะไรครับ
ตัวอักษรที่ปรากฏอยู่มี O R E S U C
ครับ ครับ เอาละครับน้องๆก็เล็งกันใหญ่เลยนะมีเวลาให้1 นาทีครึ่งนะครับพร้อมนะครับ เริ่มครับ
เขียนคำศัพท์ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆ สะกดให้ถูกต้อง แปลให้ถูกต้อง คำศัพท์บางคำมีหลายความหมาย ระวังนะคะ ตัวอักษรเนี่ยห้ามใช้เกินไปกว่าที่ปรากฏ 6 ตัวนั้นนะคะ สะกดให้ถูกนะคะ
ใช่ ผ่านไปแล้ว52วินาที
ถ้าคิดไม่ออกนะคะ ลองใช้พื้นที่ข้างล่างเนี่ยเขียนเขียนเขียนไปก่อนก็ได้
อีก25วินาทีครับ
หมดเวลาแล้วนะคะ
น่าสนใจมากครับเพราะจากคะแนนเดิมเสมอกันงั้นรอบนี้ตัดสินต้องดูว่าที่เขียนมาจะถูกไหมเพราะบางทีสะกดผิดก็เป็นไปได้ใช่ไหมครูเอ
ค่ะ สะกดผิดอดนะคะอ่ะ
ครับ ไปดูทีมสีเขียวก่อนครับประโคนชัยพิทยาคมครับ
นี่คำแรกนี่ก็เป็น bonus word เลยนะคะ
โบนัส ฮะ
source แปลว่าที่มา
ครับ
ที่มาของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ This one I'll give you a star because it's a bonus word. Core core อันนี้ก็คือ
แกน
แกนอะไรสักอย่าง Very good.
แกน กลางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Sore, something that is sore, it's sore มันเจ็บ มันเจ็บ มันจะออกแสบๆ
อืม
ให้ค่ะ Sure, sure ดีนะมีแน่ใจ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ให้นะคะ
อืม ฮะ
แต่ถ้ามีแน่ใจอย่างเงี้ยเราให้ได้
ครับ
User U S E R โอเค user ผู้ใช้ถูกต้อง one two three four five words.
ครับ 5คำ100คะแนนพิเศษอีก50เป็น150คะแนนครับ
เวที คนเก่ง
ไปดูทีมสีแดงครับกรรณสูตศึกษาลัยครับนี่เขาช่วยกันเขียน2กระดานเลย
ค่ะ ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปตรวจกระดานนู้นก่อนได้ไหมคะ Source แหล่งกำเนิด
เชิญครับ
โอ้โห นี่ชัดเจนมากถูกต้อง
อืม
สะกดก็ถูกต้องนะคะ Sour S O U R sour คือรสชาติที่มันเปรี้ยว หรือว่าอารมณ์ She's a little bit sour today ก็แบบอารมณ์บูดเบี้ยวอย่างนี้ก็มีใช้อยู่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม เหรอฮะ
มี โอเค core ฝั่งนู้นเขียนแกน นี่เขียนว่าแก่น
อืม
ได้ไหมอ่ะ
แก่นอยู่ตรงกลางของต้นไม้แก่นไม้อะไรก็อยู่ตรงกลางนะ
ก็ได้
ให้ใช่ไหมฮะโอ้โห
ให้ค่ะ
<laughs> ครับ
Rose คือกุหลาบถูกต้องค่ะ
ครับ
Sore เป๊ะอีกแล้ว
อืม
แสบ
ครับ
ถูกต้อง course C O U R S E ใช้
อืม
6 ตัวอักษรด้วย
ครับ
คือหลักสูตร ถูกต้อง
ถูกต้องนะฮะโอ้ได้ไป2คำนะครับ bonus word
โอเค very good น้องแพรวาก็เขียนมาให้เหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ขออนุญาตค่าทิ้งนะคะซ้ำกันตรงนู้น
ครับ
sure แน่ใจ
กลัวยังไม่มีให้เขาอีก1นะครับ1
Sorry.
2 3 4 5 6 7นะครับ140บวก bonus word อีก2คำ100ครับ240คะแนนครับ
เวที คนเก่ง
มาสรุปคะแนนของการหาตัวแทนสายที่1ครับทีมสีเขียวครับโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์มี410คะแนนครับ
เวที คนเก่ง
ทีมสีแดงครับโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีมี500คะแนนเป็นแชมป์สายที่1ครับยินดีด้วย
เวที คนเก่ง
คุณประภาสิริทองโกดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์กตัญญูมอบทุนการศึกษา 5,000 บาทและกระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูให้แชมป์ประจำสายที่1มอบทุนการศึกษา 3,000 บาทและกระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูให้แก่รองแชมป์ประจำสายที่1มีคำศัพท์คำไหนที่ครูเอ๋อยากจะยกมาพูดถึงในวันนี้
คำศัพท์อะไรเนาะที่แปลว่าการแช่งการสาปหรือว่าการดุโดยการใช้คำแบบว่าไม่สุภาพ
เหรอฮะ
Curse.
Very
curse
good โอเคคำว่า curse ความหมายแปลว่าการดุโดยการใช้คำหยาบคาย
ครับ
หรือว่าจะเป็นการแช่งการสาปก็ได้นะ
อ๋อ สะกดด้วย C U R
R S E to curse หรือว่าแม่มดเนี่ยสาปแช่ง
ครับ ฮะ
The witch's curse turned me into a frog อบอบ
โอ้โหกลายเป็นกบเลยนะฮะ ก็นี่เป็นคำที่เราสามารถฝึกฝนตัวเองโดยหาตัวอักษรมาแล้วก็มาลองเขียนคำสะกดคำแบบนี้กันนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าอยากจะหา คำศัพท์คำถามอะไรที่ให้เราได้ฝึกฝนแบบนี้ที่เว็บเพจของเวทีคนเก่งใน Facebook ก็มีให้ได้ไปร่วมสนุกกันนะครับพิมพ์เวทีคนเก่งแล้วในนั้นก็จะมีคำถามต่างๆหรือว่าจะอัปเดตเรื่องการแข่งขันของรายการของเราด้วย
ค่ะ
นะครับ
อย่าลืมนะคะภาษาอังกฤษสำคัญมากๆมากๆจริงๆฝึกฝนกันวันละนิดวันละหน่อยหรือว่าวันเยอะๆก็ได้ค่ะ
ครับ และหน่วยงานองค์กรใดอยากสนับสนุนการศึกษาไทยผ่านการใช้กระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.katanyu.org ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพวกเราต้องลาไปก่อนแต่กลับมาพบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวที คนเก่ง